ทำตัวทองแล้วก็พุ่งกระโดด เห็นไหมครับ เห็นหลอดเหลืองไหลไหมครับอ่าเห็นหลอดเหลืองไหลไหมฮะ อันนี้คือข้อดีของสายระยะใกล้แล้วก็เจาะเกราะครับ คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับเด็ก อาจมีคำหยาบบ้างบางส่วน หากใครรับไม่ได้เนี่ยก็โยนทิ้งไป แต่หากคุณอยากรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเคนในช่อง BearandkoChannel เราอยู่กันในเกม Chimeraland ใน part นี้นะครับผมจะมาแนะนำ rune ให้ทุกคนนะไปเลือกใส่เอาเองเลยนะครับว่าทุกคนเล่นสายไหนหรืออะไรยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเลือก rune นะครับเรามารู้จักกับอาวุธหรือสายที่เราจะเล่นกันก่อนว่าเราอยู่ในหมวดไหนสายไหนนะครับซึ่งผมได้จัดอันดับไว้สำหรับตัวผมเองนะฮะ เอาละครับ ผมจะเอาเกมนี้ไปเปรียบเทียบกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะฮะ และสำหรับสายแรกเลยนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงสำหรับใครที่เลือกใช้อาวุธพวกนี้เนี่ยเป็น main อยู่นะครับ ซึ่งสายนี้เนี่ยจะเป็น melee damage นะครับ เราจะไม่พูดถึง skill หรือ ability ของอาวุธในกลุ่มนี้นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเลยนั่นก็คืออาวุธตีหนักครับ อาวุธสายนี้นะครับมีข้อดีที่ cri แรงนะครับ แล้วก็ตีรุนแรงมาก damage เนี่ยขึ้นเป็นเลขสวยๆเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของเขาก็คือมี damage ที่ค่อนข้างช้ากว่า melee อีกสายหนึ่งนะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็น melee อีกสายหนึ่งนะครับ ที่ผมขอเรียกสั้นๆ ถ้าให้เปรียบเทียบกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปสายนี้คือสาย Assassin ครับ สายนี้นะครับทำไมผมถึงเรียกว่าสาย Assassin เพราะมันมีจำนวนฮิตที่ค่อนข้างเยอะกว่าสายตีหนักเมื่อกี้ แต่มันเป็น melee damage เหมือนกันคือ damage ระยะประชิดเหมือนกันครับ สายนี้นะครับจะเน้นไปทางเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ critical นะฮะ ซึ่งมันเล่นเหมือนกันเลยครับผมแต่แค่ฮิตเยอะกว่านะครับ แต่จำนวนฮิตแต่ละครั้งตัวเลขที่ออกมาเนี่ยจะรัวครับแต่ไม่แรง อ่าแต่พอรวมๆกันแล้วมันก็แรงพอๆกันแหละครับเอาละครับเมื่อเราพูดถึงสาย melee แล้วเนี่ยเราจะต้องไปดูสายโจมตีระยะไกลนะครับผมซึ่งนี่ครับ pattern เดียวกันเดะเลยนะครับสายหน้าไม้นะผมขอเรียกง่ายๆเลยครับตระกูลหน้าไม้ต่างๆเลยนะครับผมตระกูลพวกโบ X โบนะครับกิโลโบอะไรเงี้ยอันนี้คือสายหน้าไม้ครับสายโจมตีจุดอ่อนครับมีจำนวนฮิตการโจมตีเนี่ยที่เยอะมากครับยิงรัวนะฮะแต่ damage ที่ออกมาก็รัวครับแต่ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงจนเกินไปอ่ะนะครับมาอีกสายหนึ่งนะครับเป็นสายที่อยู่ในตระกูลเดียวกันแหละครับผมขอเรียกแบบนี้ดีกว่านั่นก็คือสาย อาวุธยิงไกลที่ตีหนักอ่าไอสายนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับพวกสายตระกูลพวกคอนพวกอนนู้นครับแต่ไอสายนี้นะครับมันจะตีหนักตัวเลขสวยๆนะครับยิงทีนึงคือเลขขึ้นเป็นแบบโอ้โหอลังการมากแต่ยิงช้าครับอ่าเห็นไหมความเหมือนและความต่างกันระหว่างอาวุธระยะประชิดนะครับและอาวุธระยะไกลนะฮะสายตีหนักแล้วก็สายยิงรัว ต่อมาเราจะดูอาวุธพิเศษกันนะครับผมหรือว่า Special Weapon นะครับหรือว่า ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปเลยไอสายเนี้ยมันคือสายเวทครับแต่บังเอิญเกมเนี้ยมันไม่มี Magical Damage ให้เราแบบเห็นเป็นแบบรูปธรรมนะครับอ่าสายนี้ก็เลยกลายเป็นสาย Special หรือสายพิเศษขึ้นมานำเอาความสามารถของ Melee Damage นะครับแล้วก็ damage ระยะไกลนะมาผสมกันถ้าผมพูดขนาดนี้แล้วยังงงนะครับเรามาดูความต่างระหว่างสองสายก่อนนะครับเอาละครับสาย melee นะครับผมเอาส่วนใหญ่นะ จะเน้นไปทางโจมตีธรรมดาแล้วติด cri ครับใช้ skill ก็ติดครับโจมตีธรรมดาก็จะติดบ่อยนะครับแล้วก็ติดเยอะด้วยนะฮะแต่สายนี้นะครับค่า cri ของเขานะมันจะไปรวมกับการ ยิงเข้าจุดอ่อนนั่นเองนะครับอ่ามันต่างกันแล้วใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาสาย special นะครับซึ่งสาย special พวกนี้จะเอามารวมกันระหว่างสองสายนะครับก็คือโจมตีธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับอาวุธที่อยู่ในจำพวกนี้เนี่ยจะไม่ค่อยติด critical ครับในการโจมตีธรรมดาแต่จะไปติด critical นะครับในการโจมตีด้วยการใช้ skill เอาละครับคราวนี้เรามารู้จักกับ rune นะครับทั้งสามช่องกันก่อนนะฮะอันนี้ผมดูใน shop เลยนะครับผมเอาละครับ อันนี้ผมมาดู rune เวลสามกันใน shop เลยนะครับผมเพื่อที่จะให้เปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะครับแถวบนเนี่ยจะอยู่ใน rune ที่เป็นรูปร่างหัวใจนะครับอ่าแล้วก็แถวสองเนี่ยจะอยู่ใน rune ที่เป็นรูปร่างที่เป็นดาบนะครับช่องที่เอาไว้ใส่แบบรูปดาบนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นรูปร่างโล่นะครับ symbol ของช่องใส่ rune เนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรอ่ะเรามาดูกันที่ช่องแรกครับที่เป็นช่องหัวใจนะอันนี้จะเกี่ยวกับพลังชีวิตนะครับแล้วก็การต้านทาน damage นะครับอันแรกเนี่ยนะครับเป็นสีฟ้า Jade Light Stone นะครับผมซึ่งจะเป็น rune ที่เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ให้ damage bonus นะครับส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็น Resonance Stone นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีเจาะเกราะนะครับแล้วก็มี damage resistance หรือการต้านทาน damage ด้วยอันนี้ก็เกี่ยวกับความถึกอีกแล้วครับต่อมาเป็น Wither Stone นะครับอันนี้เนี่ยจะกัน cri ครับแล้วก็ให้โบนัส damage เป็นจำนวนหน่วยที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับมาเริ่มกันที่สาย melee damage เลยถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นสายโซโล่นะ สายโซโล่แบบคนเดียวมาตลอดเลยนะครับไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เอา Resonance Stone ไปครับ และอาวุธที่ใช้นะครับ ให้แนะนำว่าเป็นอาวุธสายที่ทำจำนวนฮิตได้เยอะครับเพราะการที่เราเนี่ยไป solo boss เราเล่น melee เราต้อง tank boss นะครับเราต้องทำให้บอสล้มให้ไวที่สุดหรือล้มให้บ่อยที่สุดครับเพื่อจะได้สบายต่อการฆ่ามันเจาะเกราะเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเพิ่มความถึกไปในตัวด้วย damage resistance แล้วครับคือการต้านทาน damage นั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่ต้องการเล่นอาวุธ melee ที่ตีหนักนะครับแต่ช้าผมขอแนะนำว่าให้ใส่คู่กันครับครึ่งครึ่งหรือไม่ก็ให้ใส่สีเขียวนะครับจำนวนมากกว่าสีฟ้านะติดสีฟ้าไปสักเม็ดสองเม็ดก็ได้ครับเราจะได้ไม่ตายเลยในทีเดียว และผมขอแนะนำนะครับว่าคนที่เล่นอาวุธสาย special เนี่ยนะครับให้ใส่ Brittle Stone นะครับคู่กับคู่กับ Jade Lightstone ก็ได้นะครับเพราะเขาบวก damage bonus เข้าให้ทำให้จะได้ตีแรงๆนะครับผมนะการเอาตัวรอดแล้วก็เคลียร์บอสให้ไวที่สุดของสาย special เนี่ยคือการทำให้บอสตายให้ไวที่สุดครับเพราะมันเป็น damage ที่รุนแรงมากๆครับผมคงรู้นะครับว่าคาถาเวทเนี่ยแรงแค่ไหนนะครับผมแล้วก็อาวุธ special damage เนี่ยถ้าเกิดใช้ combo กันเนี่ยเขามีทั้งพัดนะครับคอยช่วย heal เลือดอยู่แล้วนะแล้วก็เขามีทั้งพินนะครับคอย support อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่าเราไม่ต้องไปแทงครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใส่สีม่วงกับสีฟ้าคู่กันได้เลยครับแล้วสำหรับอาวุธระยะไกลนะครับคุณจะใส่ Resonance Stone ล้วนก็ได้ครับเพราะคุณจะเจาะเกราะบอสไวมากๆครับผมผมขอแนะนำเลยเพราะคุณยืนไกลอยู่แล้วคุณไม่ต้องห่วงครับคุณเอาสัตว์เลี้ยงมาแทงบอสแล้วคุณก็ยืนยิงบอสจากระยะไกลเลยครับผมต่อมาเป็นแถวที่สองนะครับผมแถวนี้นะครับจะเป็นแถวสายโจมตีทั้งหมดเลยนะครับผมแต่สำหรับสายนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าสายอื่นเลยนะครับเพราะผมจะแนะนำว่าต่อให้คุณเล่นสายอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้คุณนะครับเคลียร์บอสได้ไวคือ damage ที่มหาศาลของคุณเพราะฉะนั้นคุณลงไปที่ Attack ทั้งหมดเลยก็ได้ทุกสายครับใครที่เล่นสาย melee อยากจะ cri บ่อยๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้ติด rune cri rune เหลืองอันนี้ไว้สักชิ้นสองชิ้นก็ได้ครับเอาละครับต่อมาเป็นแถวสุดท้ายนะครับคือแถวสัญลักษณ์รูปโล่นะรูปโล่ก็ตามตัวเลยครับว่าเป็นเกี่ยวกับความป้องกัน defense นะครับการลด damage ที่ได้รับการต้านทาน damage นะครับอ่าแต่มันจะมี op พ่วงนะเกี่ยวกับการทำ damage ด้วยนะครับอ่าเรามาดูกันที่อันแรกเลยนะครับผมกับ Trickle Stone นะครับ Trickle Stone นะครับจะเป็น rune ที่บวก defense นะครับและบวก crit damage bonus ครับ ซึ่ง crit damage bonus ตัวนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญไม่ใช่แค่สำคัญกับ melee เท่านั้นนะครับสำคัญกับอาวุธ special อย่างพัดอย่างพินอย่างขลุ่ยด้วยนะครับเพราะมันจะทำให้เรา crit รุนแรงขึ้นเวลาเราใช้ skill ใส่บอสครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับ melee damage นะครับผมหรือว่า damage ระยะใกล้เนี่ยในการที่เราจะแทงบอสนะครับ ผมขอแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปเอา Res มาก็ได้ครับผมอ่าเพราะ Res เนี่ยมันจะมีผลกับพวกที่ต้องลอยกลางอากาศนานๆครับเพราะต้องฟื้นฟู stamina หรือใช้ stamina ทะลุหลอดจนเป็นหลอดแดงนะครับมันจะเหมาะกับพวกอาวุธ special มากกว่าครับและสุดท้ายครับเป็น Magnite หรือผมอ่านผิดขออภัยนะครับอันนี้เป็น rune critical bonus แล้วก็ damage resistance แต่เป็นจำนวนหน่วยครับอ่าซึ่งถามว่าเยอะไหมสิบหกเนี่ย เลเวลสามสิบหกเนี่ยซึ่งถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับเยอะระดับหนึ่งใครที่เล่นสาย melee นะครับแนะนำเลยครับว่าคุณจะเล่น อ่าเป็น Trigger Stone ล้วนก็ได้ครับ หรือคุณจะเล่นเป็น Trigger Stone บวกกับ Max Knight ก็ได้ครับผม แล้วแต่เลย หรือจะเล่น Max Knight ล้วนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลยครับผมนะมันเลือกได้นะสอง rune เนี้ยนะครับ แต่คุณไม่ต้องไปแตะ Floating Stone นะครับ เพราะอันนี้เนี่ยผมขอแนะนำว่าให้สาย Special นะครับเขาเล่นกัน อ่า ใครที่เล่น Special เนี่ยเอาอันนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดสายกายภาพอยากจะได้ crit damage ที่รุนแรง แล้วก็ไปพึ่งค่า status พวกเกราะพวก เอช พี จากชุดเอานะครับ ผมขอแนะนำว่าเล่นได้ครับ เพราะมันมี Critical Bonus Damage ที่เยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยเห็นไหม หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลสาม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะตี damage แบบอลังการงานสร้างมากเลยครับ ถ้าเกิดสาย melee มาใช้อันนี้นะนะครับ อ่าแต่ผมว่ายังไงก็ถึกไว้ก่อนนะครับ เพราะเราตีใกล้นะ <laughs> นะครับ ถ้าเกิดเซียนเซียนแล้วก็บล็อกดาบเก่งๆนะครับ ใช้โล่บล็อกเก่งๆ หรือว่าใช้กระบองหงอคงเก่งๆ แล้วเนี่ย คุณก็ค่อยมาเปลี่ยนสายมาใช้ stone อันนี้ก็ได้ครับ ปั้นไว้ก็ไม่เสียหาย เอาละครับ คราวนี้ก็พอเข้าใจแล้วเนาะอ่า อย่างอาวุธที่ผมใช้เห็นไหมครับ ผมจะใช้นี่ฮะ ดาบที่เอาไว้รูดเกราะบอสครับ หรือว่าดาบที่เป็นจำนวนฮิตที่เยอะนะครับ แล้วผมก็จะมีโล่ครับ อ่า โล่เอาไว้นี่ครับ มันจะมีท่าที่คอยบล็อก damage นะครับ อย่างนี้นะฮะทำให้เราไม่โดน damage เลยนะครับผม โล่เนี่ยจะช่วยได้เยอะครับ เวลาโดน skill ที่ไม่สามารถใช้ดาบรับได้นะครับ อ่า แล้วก็จะพกดาบติดเอาไว้ครับ เพราะดาบเนี่ยเขาจะมีท่านี้นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยรับ damage บอสมาแล้วเราสามารถรีเลือดได้ แต่ต้องกดให้ทันนะครับผม แล้วผมก็จะพกพิณไว้อันหนึ่งครับ ซึ่งเป็น special damage พิณเนี่ยผมเอาไว้หนีหรือกันตายครับ เอาไว้ออกจากวงเวลาแบบอ่าเราฉุกละหุกหรือว่าเราพลาดนะครับ พิณเนี่ยจะช่วยยื้อชีวิตได้อย่างดีเลยครับผม ติดไว้ควรมีพิณติดไว้ทุกคนนะครับ พิณเนี่ยห้ามเอาออกจากสล็อตเลยผมขอแนะนำต่อมานะครับเป็นธนูนะครับผมทำไมผมถึงเลือกธนูมาเพราะผมไม่ได้เล่นสายระยะไกลเลยนะครับ อันที่ไกลที่สุดก็คือธนูแล้วล่ะในสาย special นะ ผมก็เลยเลือกธนูมาใช้แทนเวลาสู้กับบอสบนอากาศนะครับผม คือ rune ที่ผมจะใช้นะ ผมจะใช้ rune นี้ครับผม เจาะเกราะนะครับนะครับ ต่อมาเป็น rune Attack นะครับ ผมก็ใส่ Attack ล้วนเลย crit เม็ดหนึ่งพอนะครับ แต่เป็นเวลสูงไปเลยครับ อัพให้เวลสูงไปเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมใส่ผิดอันนี้ <laughs> อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ rune ที่ผมใช้นะครับ ต่อมาเป็น rune อ่าสายป้องกันนะครับ สายป้องกันเนี่ย ผมก็จะเลือกอยู่ สอง อันนะครับ คือ Defense นะครับ อ่า ผมเล่นสายถึกไง สายระยะแบบคุกวงในบอส ผมก็จะต้องแบบป้องกันตัวเองหน่อย สังเกตดูผมจะไม่เล่น res เลยครับ แต่มันเหลือ อ่า แล้วผมก็จะมาที่ Max Knight เลยนะครับ อ่า ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ คราวนี้เนี่ย รูนแม็กไนท์ผมยังมีไม่เยอะนะครับแต่ผมไปบังเอิญไปผสมไอ้พวกนี้ได้นะครับเปิดได้สายนี้บ่อยเหลือเกินผมก็เลยต้องจำใจใส่ไปก่อนนะครับ <laughs> แต่ในอนาคตเปลี่ยนแน่นอนครับผมซึ่งมันก็มีข้อดีนะถ้าเกิดผมใส่สามเม็ดนี้ผมก็จะคีแรงขึ้นอ่ะง่ายๆครับ ไปจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปลุยบอสกันนะว่าเราจะลุยบอสกันได้หรือเปล่าอ่าเจอบอสพอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นสายระยะประชิดเนี่ยแล้วก็เกราะบอสจะลดไวแค่ไหนบอสจะล้มบ่อยแค่ไหนครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เห็นไหมฮะดูหลอดเหลืองบอสดิเห็นไหมนี่ขนาดผม stamina หมดก่อนนะ นะครับแล้วผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งครับ อ่าไปไหนแล้วเอ่ย โอเค ผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับรอ stamina เต็มๆก่อน ว่าเล่นสายเจาะเกราะแล้วสายทำ damage hit เยอะๆเนี่ยแล้วก็รูดเกราะไปด้วยเนี่ยมันดีแค่ไหนดูหลอดเหลืองบอสนะครับ อ่าดูก่อนนะฮะน่าจะได้แล้วครับตัวทองทำตัวทองแล้วก็พุ่งกระโดด เห็นไหมครับเห็นหลอดเหลืองไหลไหมครับอ่าเห็นหลอดเหลืองไหลไหมฮะอันนี้คือข้อดีของสายระยะใกล้แล้วก็เจาะเกราะครับอ่าแต่เลือดแต่เราจะทำ damage กับเลือดไม่เยอะบอสก็ล้มบ่อยครับเราก็โซโล่สบายครับฟันฟันอย่างเดียวเลยครับ อ่านี่คือวิธีการโซโล่บอสของผมคนเดียวนะเพราะผมโซโล่มาแทบจะคนเดียวตลอดนะครับ เราก็ รอนะครับนี่ อ่าคราวนี้บอสฟื้นเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันลูดเกาะเร็วแค่ไหน ว่ามันลูดเกาะบอสได้เร็วแค่ไหนไปครับอ่าดูเกาะหายดิครับ <laughs> ดูเกาะหายล้มอีกแล้วครับ เห็นไหมฮะ อ่า ล้มอีกแล้วครับผม อันนี้มีม้าช่วยโจมตีด้วยนะครับมันก็เลยยิ่งเร็วขึ้นไปกว่าเดิมเลยนะครับอ่าเพราะม้าผมเนี่ยผมใส่ skill แบบเจาะเกราะแบบอลังการมากเลยนะครับคือมาสายแบบเอาตัวเองรอดไว้ก่อน <laughs> นี่ครับอ่าพอบอสขึ้นมาแล้วเนี่ยบอสล้มไปสองรอบแล้วนะครับนะแต่เลือดบอสยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเมื่อ stamina เต็มแล้วแล้วเรากระโดด หนึ่ง combo เนี่ยเราจะรูดเกราะบอสไปกี่โอ้โหเกือบครึ่งหลอดครับเป็นไง หลอดเหลืองเกือบครึ่งหลอด อ่าลองดูอีกทีครับ เนี่ย ยิ่งเราโจมตีบอสที่มันมีจุดอ่อนตามขาตามหางเงี้ยมันจะทำให้ล้มบ่อยกว่าเดิมครับดูดูดูโอ้โหดูไหล <laughs> นี่จะล้มเป็นรอบที่สามแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ล้มนี่รอบที่สามล้มอีกแล้วเห็นไหมบอสจะล้มบ่อยขึ้นครับแล้วเราก็สบายขึ้น เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าพอใส่ rune cri มามันจะทำให้ผมแบบตีธรรมดา cri รุนแรงมากขึ้นเลยครับ อ่า ครับอ่าบอสฟื้นบอสฟื้นเราก็กระโดดต่อ ปึ๊บอ่าดูครึ่งหลอดอีกแล้วเกาะ <laughs> เห็นไหมฮะ ครึ่งหลอดอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวผมกระโดดต่อผมกระโดดต่อเดี๋ยวผมรอ stamina ก่อน ไปไหนแล้ววะ หนีบอสหนี บอสบอกลุกขึ้นมาไม่ทันไรจะล้มลงไปนอนอีกแล้ว อ่านี่ครับปึ๊บเดี๋ยวผมจะกระโดด อ่า นี่ครับ อืมไฟล้มอีกแล้วครับโอ้โหล้มคราวนี้นี่ไม่ฟื้นแล้วนะผมบอกเลยล้มคราวนี้นี่ล้มยาวนะครับ อ่า ล้มคราวนี้นี่บอกเลยไปเฝ้าพระอินทร์เลยครับ <laughs> อ่าแล้วผมก็ นี่ครับแล้วผมก็ใช้ดาบใหญ่นะดูคีดาบใหญ่ดิ เก้าพัน แปดพัน เงี้ย อ่า <laughs> อ่าให้ดูช็อตสุดท้ายครับให้ดูช็อตสุดท้ายม้าน่าจะฆ่าตายก่อน นี่ครับลูดเรียบร้อยครับเป็นไง อ่าแล้วก็ชิวๆเนาะนี่ผมแบบ เล่นแบบไม่ค่อย safe เลยนะครับเนี่ยเพราะจะสาธิตให้ทุกคนดูนะ นะครับเป็นไงยังสบายเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีการ combo กันระหว่างอาวุธหลากหลายมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดผมจวนตัวผมก็จะใช้พินนะครับแยกตัวออกมาก่อน อ่าบินอย่างนี้ครับเห็น stamina ตอนลอยไหมครับเนี่ยครับค่า rest มันจะเพิ่มตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหมเราจะใช้หลอดแดงได้เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมฮะเกือบมิดอีกหลอดหนึ่งเลยอ่ะ อ่าแล้วพอเรารีกลับมาเนี่ยมันจะไวขึ้นเห็นไหมหลอด stamina อ่าส่วนธนูมันก็ใช้ครับเพราะมันเป็น special เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำ rune หากข้อมูลนี้มีความผิดพลาดประการใดหรือผมเข้าใจผิดอะไรไปตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แจ้งข้อมูลได้เลยนะครับเพราะที่ผมออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผมได้ลองผิดลองถูกมาด้วยตัวผมเองนะนะครับผมได้เปรียบเปยด้วยตัวผมเองนะครับให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลจริงๆมันไม่ใช่หรือว่ามันผิดเพี้ยนไปก็สามารถอธิบายได้ทางคอมเมนต์ได้เลยครับเอาละครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์และถูกใจเพื่อนๆนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ